สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับอ้วนช่างเถอะเหมือนเดิมนะครับ วันนี้อ้วนช่างเถอะก็มาแชร์ประสบการณ์งานช่างให้กับ FC กับผู้สนใจงานช่าง เหมือนเดิมนะครับ วันนี้อ้วนช่างเถอะก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของ รถยนต์นะครับที่ มีปัญหาเครื่องสั่นนะครับ เดินเบาก็ดับนะครับ ตัวนี้ ได้มีการแก้ไขมาแล้ว หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เปลี่ยนคอยล์หัวเทียน นะครับ เปลี่ยนหัวเทียนแล้วอาการพวกนี้ก็ยังไม่หายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า ลักษณะการสั่นมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องแก้ไขยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
ครับนี่คือเครื่องตัวนิสสันซิลฟี่นะครับ คือเครื่องตัวนี้มีปัญหา เวลาติดเครื่องแล้วเบาดับนะครับ เร่งไม่ขึ้นก็ดับไปเลยนะครับ เปลี่ยนหัวเทียนก็แล้วนะครับ เปลี่ยนคอยหัวเทียนก็แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ ยังหาสาเหตุไม่เจอเลยนะครับพอเครื่องตัวนี้เปลี่ยนเครื่อง มาใหม่ เอาช็อตบล็อกมานะครับ ได้เฉพาะตัวเครื่องตัวอุปกรณ์ด้านนอกนี่เป็นของเดิมอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาค่อยไล่ดูนะครับว่าตัวไหนที่มันจะ เสียนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ นี่นะครับคือตอนนี้ เบาดับไปแล้วนะครับ เครื่องไม่มีกำลังนะครับแล้วก็ จะเบาดับไปเลยนะครับ นะครับ ก็จะเบาดับไปเลยนะครับ ครับสภาพของเครื่องตอนนี้เราก็จะเห็นได้นะครับว่า เครื่องมันจะสั่นนะครับขนาดเราดูที่ขวดมันยังจะสั่นเลยนะครับ เนี่ยก็คือค่อนข้างสั่นค่อนข้างแรงแล้วก็ จะเบาดับไปเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็จะเห็นได้ว่าเวลาสตาร์ทเครื่องมาเครื่องมันก็จะสั่น แล้วก็จะเบาดับ สตาร์ทใหม่ แล้วก็สักพักหนึ่งมันก็ จะเบาดับ เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นอยู่อย่างนี้นะครับถ้าออกไปวิ่งก็วิ่งไม่ได้นะครับเพราะว่า ปัญหาของมันอยู่ที่เครื่องมันสั่นแล้วก็เบาดับนะครับ
ครับหลังจากที่เราได้ ตรวจสอบ ดูหลายๆอย่างแล้วนะครับก็ปรากฏว่า มันก็ ทำให้เครื่องสั่นนะครับแล้วก็เดินเบาไม่ได้นะครับ สาเหตุก็จะมาจากตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น เซ็นเซอร์ นะครับตัวเซ็นเซอร์ Airflow นะครับตัวนี้ เสียนะครับ ก็พอเปลี่ยนตัวนี้ก็ทำให้เดินเบาได้ปกติแล้วนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เสียเหมือนกัน เพราะว่า ตัวนี้เป็นตัววัดออกซิเจนเซนเซอร์นะครับ ถ้าตัวนี้มันเสียปุ๊บมันก็จะจ่าย น้ำมันเยอะเกินไป ทำให้เดินเบามีปัญหาแล้วก็ทำให้ ฟ่อดับไปนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ สรุปแล้วนะครับเราเปลี่ยนตัวเซ็นเซอร์ ท่อไอเสียนี่นะครับ1ตัว แล้วก็เป็นเซ็นเซอร์ ออกซิเจนเซ็นเซอร์ตัว Airflow ตัวนี้อีก1ตัวนะครับ ทีนี้เราเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะลองไปติดเครื่องดูนะครับ ครับคือตอนนี้เราได้หาสาเหตุจนเจอเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเครื่องตอนนี้ เราได้ติดเครื่องแล้วปรากฏว่าเครื่องตอนนี้ไม่สั่นแล้วนะครับ แล้วก็เดินเบาก็ใช้ได้ปกติแล้วนะครับ สาเหตุของมันจริงๆก็คือ นี่นะครับปัญหาของมัน ตัวนี้ก็คือ เป็นตัว เดินเบานะครับ ตัวนี้ ถ้ามันเสียนะครับ มันจะ ทำให้เครื่องเนี่ย เบาดับนะครับแต่ถ้าเกิดตัวเนี้ยมันใช้งานได้ปกติตัวนี้เป็นตัว เซ็นเซอร์อากาศนะครับมันจะวัดอากาศที่จะไหลเข้ามาในนี้ มากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วมันก็จะทำให้ ส่วนผสมของอากาศเนี่ย กับน้ำมันเนี่ยมันสมบูรณ์กันนะครับ ถ้าตัวนี้มันเสียเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ส่วนผสมของน้ำมันกับอากาศพวกนี้ไม่ balance กันก็ทำให้เครื่องมันเบาดับได้นะครับนี่คือตัวหนึ่งครับที่ช่างหลายคนก็มองข้ามนะครับว่าตัวนี้ไม่ค่อยมีปัญหาแต่จริงๆตัวเนี้ย เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์วัด จุดระเบิดนะครับ ตัวนี้จะติดอยู่ท่อไอเสียนะฮะคือตัวนี้ถ้าสมมุติว่าตัวนี้มันเสียปุ๊บเนี่ย มันอากาศส่วนผสมของน้ำมันที่ จุดระเบิดเนี่ยแล้วเวลามันเผาไหม้ มากน้อยขนาดไหนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะวัดได้นะครับมันก็จะส่ง มายังที่สมองกล ให้ส่วนผสมของมันเพี้ยนไปนะครับก็จะทำให้ น้ำมันจ่ายมากไปจ่ายน้อยไปก็ทำให้เครื่องมันสั่นได้นะครับก็คือตัวนี้ก็มีความสำคัญนะครับ ช่างเนี่ยบางทีก็ จะมองข้ามไปปัจจุบันนี้ตัวนี้มีความสำคัญนะครับเพราะว่า รถใหม่ๆเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัววัด ค่าไอเสียนะครับถ้าค่าไอเสียมันไม่สมบูรณ์เนี่ยมันจะทำให้เครื่องมันรวนแล้วก็ เครื่องสั่นแล้วก็ดับได้นะครับ สองตัวนี้นะครับมีความสำคัญมากเลยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ ต้องขอยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมนะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามอ้วนช่างเถอะด้วยนะครับแล้วท่านจะได้พบคลิปดีๆของอ้วนช่างเถอะที่มีประสบการณ์งานช่างเนี่ย มาแชร์ให้กับเพื่อน ได้ ศึกษาไปด้วยกันนะครับอย่าลืมนะครับ อ้วนช่างเถิด วันนี้ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับคุณบุญ